มาแล้วค่ะมาดามสุคนสวยกลับมาเมาส์มอยหอยสังแบบไม่มีวันหยุดแล้วนะคะ วันนี้มาดามมีวาทะเด็ดๆเชือดเฉือนของสาวร่างบางแต่ใจเกินร้อยอย่างสาวโฟร์ ศุกลรัตน์ที่ไม่รู้ว่าไปโกรธเคืองผู้ชายคนไหนมาพอมาดามปรีเข้าไปถามถึงเรื่องรักครั้งใหม่สาวโฟร์ก็เลยใส่ไม่ยั้งอย่างเงี้ยล่ะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าสวยมากหรือเปล่าแต่ก็เลือกอะค่ะ อยากได้แบบ แมนแมนแมนหน่อยค่ะ จริงๆแล้วคนในวงการก็ทำงานเหมือนกันก็จะเข้าใจกันดีค่ะ แต่ว่าคนนอกวงการก็ดีค่ะ เพราะว่าเรื่องจะไม่เยอะค่ะ
แสดงว่าคนที่ในวงการเขามาเรื่องเยอะเหรอ
ก็เยอะๆก็เยอะๆอะค่ะ
ที่ว่าคนเก่าเรื่องเยอะเนี่ยคุณน้องโฟหมายถึงหนุ่มพิษแห่งวงซีควินที่เคยคบหาดูใจกันมาก่อนหรือเปล่านะ แต่จะใช่หรือไม่ใช่นั้น อันนี้มาดามว่าคงต้องไปเคลียร์กันเองหลังไมค์แล้วล่ะค่ะ
โคตรจะแมนทั้งที่โคตรจะแมนเธอยังไม่เอา ไม่ดีกว่าเขาไม่มีค่า
แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าหนุ่มพิษแมนจริงหรือเรื่องเยอะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดามสื่อคนสวยยอมพลีร่างเป็นหน่วยกล้าตาย อาสาไปพิสูจน์ให้แบบ2 ต่อ 2เองค่ะ